มันก็เหลืองกัน ตักเลย
เอา100เหรอ
110
พอไหมนี่ ใช่ไหม
ใส่นิดนึงก็ได้ ลูกค้าดูแป้งก่อนนะคะ ดูแป้งวัฟเฟิลนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แป้งวัฟเฟิล มีลมเนาะ
วันนี้ลม เมื่อวานนี้ร้อน
ทีนี้ว่ามันเยอะไป มันเยิ้ม เราต้องปรับน้ำลง เราต้องปรับอันนี้ใส่นิดเดียวทีนี้ เพราะทำไมต้องลง เพราะมันจะฟูขึ้นอยู่แล้ว เข้าใจไหม ต้องใส่แป้งลดลงอีก
มันเยิ้มอยู่แล้ว
อันนี้พักไว้สัก30 วินะคะ แล้วค่อยพลิก
น่ะเห็นบ่มันก็เยิ้ม
ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะเลอะเยิ้มลงอย่างนี้นะคะ อีทถ่ายกับข้างๆให้เขาดูเห็นไหม มันก็จะฟูออกอย่างนี้นะคะ เราต้องลดลงอีก แล้วก็พลิกเลยนะคะ พลิกเลย ใช้มาลองลด พอก่อน พลิกบล็อกมันนะคะ ก็แย้มดูนิดนึง เห็นไหมไม่ติด อันนี้ข้างหลังมันนะคะ ข้างหลังมัน ก็ดูพลิกอีกทีนึง ดูหน้ามันก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจ ถ้ามันติดตรงขอบๆนะคะ แล้วก็เขี่ยออกตรงนี้นะคะ เวลาเราเปิดมันก็จะเปิดง่ายนะคะ เขี่ยออกก่อน ถ้ามันติด ถ้ามันกรณีอย่างนี้ เราก็หาอะไรเขี่ยออก แหลมนะคะ ถ้ามันติดบล็อก เหลือหน้ามัน แต่ว่าสีมันโอเคแล้วนะคะ เราก็กลับด้านตรงนี้ได้เลยค่ะ สีเรากลับตรงนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ
มันเดมันจะร่อนออก
ทำไมไม่เขี่ยจากนั้นลงนั่น ง่ายกว่า ใช่ไหม
ไปไหนไม่
อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ
เออ
สุกแล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มั่นใจ
พอแล้วมันสิไหม้ทางนั้น
ถ้าสีอย่างนี้นะคะ นี่ออกไหม้แล้วนะคะ นะคะ ไหนถ้ามันก็จะติดบล็อกอย่างนี้
เอาออกแล้วนั่นเออ
ดูนะคะ มันจะร่อนออกมาอย่างนี้เลย
นั่นแหละ งามแล้ว
เห็นไหมคะ
เอาออกมา อ่ะ นี่
โอ้ โทษนะคะ โอ้ ขอบคุณ ร้อนมากค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ บล็อก ค่ะ เรียบร้อยค่ะ